มามหกรรมสินค้าไทยจีนจะเจออะไรบ้าง วันก่อนเจอแบบนี้
ที่มีผู้ประกอบการเป็นคนจีนมันอยู่ในประเทศจีน
เพราะนำเข้าของจีน และเราก็มาอีกค่ะ
เพราะว่าเราไม่เข็ด เรารู้สึกว่าเราเราชอบของที่นี่มาก ซึ่งของที่นี่ไม่ได้มีแค่ร้าน gift shop นะ มีเยอะมากเลย นี้นะคะ เราก็จะมาดูในโซนของที่เป็นของใหญ่ๆกันนะคะ ก็อย่างเช่น แบบนี้เลยตู้กดน้ำนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้า จะเป็นตัว packaging ของตัวแก้วต่างๆนะคะ
สำหรับท่านที่จะเตรียมตัวมาที่งานนะคะ ที่นี่มีสินค้าราคาส่งจากจีน และมีสินค้าราคาปลีกในราคาถูก โดยที่คุณไม่ต้องบินไปที่จีนเลยค่ะ อย่างสินค้าที่ได้รับความสนใจเยอะมากๆนะคะ เช่นโต๊ะ เก้าอี้นะคะเฟอร์นิเจอร์ outdoor ของชิ้นใหญ่ๆ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องซักผ้าค่ะ ที่นำเข้านะคะ มีสินค้าเยอะมากเลย แล้วก็เป็นอุปกรณ์นะคะไลฟ์สไตล์ของแต่งบ้านค่ะ มีใครเป็นสายเสื้อผ้าเด็กไหมคะที่นี่นะคะ มีของให้เลือกหยิบจับเยอะมาก แล้วก็นี่เป็นสายแคมปิ้งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์โต๊ะนะคะ ก็มีให้เลือกให้นั่งให้ลองค่ะ ใครที่เป็นสายไลฟ์สไตล์นะคะ ของใช้ในครัวเรือนนะคะ ก็กะละมังนะคะ ไม้แขวนเสื้อนะคะ มีให้เลือกเหมือนกันอ่ะสายอุปกรณ์ตกแต่งรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ มีให้เลือกหมดเลย เห็นไหมเอ่ย เยอะมาก สายกายภาพค่ะ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า ราคาปลีกที่ถูกแบบราคาส่ง สาย gift shop ค่ะ สายปาร์ตี้นะคะ เรียกว่าห้องนี้นี่เป็นห้องที่แบบน่าตื่นเต้นไปหมดเลย เพราะเป็นของชิ้นเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็ราคาถูกมาก เสื้อผ้าสายฟิตเนสค่ะ ชุดชั้นในทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิง มีให้เลือกครบเลย และที่น่าตกใจมีรถมาให้ดูด้วยนะคะเนี่ย โอ้โหอ่ะ สายอยู่บ้านจิวเวลรี่ รับบทนักรีวิว รีวิวเองซื้อเองไปเลย สายชาร์จแบบ สาม หัว และนี่ก็เป็นเพียงน้ำจิ้มค่ะสำหรับงาน Kohan Intertrade Fair นะคะ มหกรรมสินค้าไทยจีน ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบหก ธันวาคมนี้นะคะ ใครที่อยากไปช็อปงานเปิด สิบ โมงถึง สอง ทุ่ม ที่ซามาเนียพลาซ่าค่ะ